สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับแพตตี้และ Robinson Life Channel ค่ะ ในช่วงเปลี่ยนซีซั่นแบบนี้นะคะหนึ่งใน Activity ที่แพตตี้ชอบมาก ๆ เลยก็คือการช้อปปิ้งนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ แบรนด์นะคะเริ่มทยอยออกคอลเลกชันใหม่มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น beauty และ household item ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Robinson พระราม เก้า ค่ะ ศูนย์รวมเทรนด์และแฟชั่นไอเทมเก๋ ๆ มากมาย ที่จะมาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของคุณให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นไอเทมคอลเลกชันล่าสุดนะคะของเดือนนี้นั่นเองค่ะกับบรรยากาศแบบ tropical ที่ให้ความรู้สึก relax นะคะของหน้าฝนนั่นเอง ที่ได้สอดแทรกนะคะอยู่ในงานดีไซน์ระหว่างช่วงเปลี่ยนซีซั่นนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการจับคู่ของโทนสีเย็นอย่างสีเขียวน้ำเงินเทาเข้ากับลายกราฟิกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น stripe denim แล้วก็ tie-dye ใช้ความรู้สึกสดชื่นสบายตาเหมาะกับ rainy season นี้จริงๆค่ะ แต่การ get the look นะคะให้เราเนี่ยดูเก๋ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผิวพรรณของเราจะต้องดูดีเนียนนุ่มน่าสัมผัสค่ะ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้แล้วด้วยผิวของเรานะคะจะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย ดังนั้นค่ะ วันนี้แพตตี้ก็เลยมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณตัวใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้มาฝากกัน ในช่วงของ Beauty Essential ค่ะ ในช่วงแรกนะคะกับ Beauty Essential ค่ะแพทตี้จะพาคุณไปดูผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายตัวใหม่ล่าสุดจาก Bath and Body Therapy ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นและปกป้องผิวของคุณจากริ้วรอย ด้วยคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมสุดโรแมนติก ที่มีทั้งหมด สาม กลิ่น สาม สไตล์ให้ได้เลือกกันค่ะ
หลังอาบน้ำสิ่งที่หลายคนขาดไม่ได้เลยก็คือ Body Lotion ค่ะ ยิ่งมาพร้อมกับคุณสมบัติในการป้องกันและลดเลือนริ้วรอยอย่าง Bath and Body Therapy สูตร Cherry Blossom ด้วยแล้ว ผิวที่เคยแห้งจากแสงแดดและมลภาวะ ก็จะกลับมานุ่มเนียนขาวกระจ่างใสขึ้นได้ ผ่านสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องคอลลาเจนและใยอิลาสตินในชั้นผิว พร้อมกลิ่นหอมหวานของดอกซากุระบวกกับเนื้อโลชั่นที่เกลี่ยให้ซึมไปกับผิวได้อย่างง่ายดายค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ความหอมสดชื่นเพื่อเริ่มต้นเช้าวันใหม่ Bath and Body Therapy สูตร Freesia Garden ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะกลิ่นหอมจากดอกฟรีเซียจะช่วยปลุกผิวคุณให้ดูดี มีชีวิตชีวา ไปพร้อมกับคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้น คืนความสดใสให้กับผิว ผ่านสารสกัดที่จะเข้ามาช่วยเติมน้ำหล่อเลี้ยงให้กับผิวของคุณ ดูเรียบเนียน เปล่งปลั่งน่าสัมผัส ส่วนใครที่กำลังมองหาการปรนนิบัติผิวด้วยกลิ่นหอมละมุน ผ่อนคลายสไตล์ Aroma Therapy Bath and Body Therapy สูตร Lavender Forest จะมาช่วยปลอบประโลมผิวจากความเหนื่อยล้า ทั้งจากความเครียดและมลภาวะต่างๆ พร้อมคุณค่าการบำรุงให้ผิวคุณนุ่มชุ่มชื่น ผ่านสารสกัดจากธรรมชาติ และกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลาเวนเดอร์ ที่มีส่วนช่วยในการนอนหลับ ให้คุณได้ Get Beauty Sleep เพื่อเผยผิวที่เปล่งประกายขาวกระจ่างใสค่ะ
และนี่นะคะก็เป็น Beauty Product นะคะลายใหม่ล่าสุดจาก Bath and Body Therapy New Floral Collection ค่ะ ที่ครอบคลุมนะคะทางในเรื่องของการดูแลผิว แล้วก็ปกป้องผิวกายจากริ้วรอยและความหมองคล้ำต่างๆ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ช่วงต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาใจ fashionista กันบ้างค่ะ กับช่วงของ Women Style จากแบรนด์ เอฟ โอ เอฟ ค่ะ ในช่วงของ Women Style ค่ะแพทตี้จะพาคุณสาวๆนะคะมาอัปเดตคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ เอฟ โอ เอฟ ค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเปรี้ยวเก๋เท่ขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Women's Collection ของ เอฟ โอ เอฟ ในซีซั่นนี้เน้นไปที่ความเบาสบายสวมใส่ได้ง่าย ผ่านสีสันที่มี mood and tone แบบหน้าฝน ด้วยโทนสีหลักอย่างเขียวน้ำเงิน ในอารมณ์ของความเขียวชอุ่มสไตล์ tropical ค่ะ ที่บอกเล่านะคะผ่านธีม Amazon Forest ที่ประกอบไปด้วย silhouette ที่น่าสนใจ อย่าง blouse และ dress พิมพ์ลาย ที่สอดแทรกเทคนิคการจับ pleat และ drape ไปจนถึงการเพิ่มรายละเอียดอย่างริ้วระบาย ruffle ที่พริ้วไหวเหมือนสายน้ำ นอกจากนั้นค่ะ ทางแบรนด์ยังตอบโจทย์สาวๆ fashionista ที่หลงใหลในสไตล์ casual ด้วย outfit ในธีม Industrial Dream ที่นำเสนอความเรียบง่าย ภายใต้ไอเทมสุดคลาสสิกอย่างเชิ้ตและเลกกิ้งพิมพ์ลายมัดย้อม ในโทนสี monochrome ขาวดำ ไปจนถึงเดรสผ้ายืดพิมพ์ลาย และทูนิกผ้าชีฟองสีขาว เทา และดำ ที่สามารถนำมา mix and match กันได้ไม่รู้จบค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นคอลเลกชันล่าสุดค่ะจากแบรนด์ เอฟ โอ เอฟ ค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแพตตี้ชอบไอเดียการ twist นะคะไอเทมที่ต่างสไตล์กันเข้าด้วยกันค่ะ อย่างเช่นนะคะการนำเอาไอเทมนะคะจากคอลเลกชัน Amazon Forest มา match กับไอเทม casual จากคอลเลกชัน Industrial Dream เพื่อสร้างความแตกต่างนั่นเองค่ะ ส่วนนี้ค่ะแพตตี้ว่าเดี๋ยวเราไปดู reference เก๋ๆนะคะเพิ่มการแต่งตัวให้กับเรากันดีกว่า กับช่วงของ Runway Inspiration ค่ะ จากนั้นนะคะไปต่อกันเลยกับ Must Have Item ในช่วงของ Must Have for this month ค่ะ Von Dutch แบรนด์เสื้อผ้าอเมริกันวินเทจ streetwear ที่นำเสนอนะคะการแต่งกายในแบบอินดี้ที่มีรูปแบบเฉพาะตัวค่ะ ผ่านไอเทมคุณภาพที่ทุกคนเนี่ยสามารถสวมใส่ได้ง่าย แล้วก็ mix and match ได้มากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กางเกง skinny jeans ค่ะ match กับเสื้อทีเชิ้ตลายพิมพ์ หรือว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหนังสีดำที่ตกแต่งโลโก้ Von Dutch ค่ะ
หรือจะเป็นกางเกงยีน super skinny ที่ twist สไตล์คลาสสิกเข้ากับ silhouette look modern ผ่านเทคนิคการฟอกสีเดนิม ที่ดูชิคสุดๆ เมื่อนำมา styling กับเสื้อทีเชิ้ตพิมพ์ลาย biker signature ของแบรนด์ สื่อถึงรสนิยมอันเป็นอิสระของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับสาวๆ ที่กำลังมองหาความเรียบง่ายมีสไตล์แบบ less is more แพตตี้ขอแนะนำ Major Look อย่าง Total Denim ผ่านการจับคู่ยีนส์ขาสั้นภายใต้เทคนิคการฟอกสี และมัดย้อมสุด trendy styling กับเสื้อยืดแขนกุด ก่อน complete look ด้วย accessory อย่างเข็มขัดหนังสีขาวสไตล์วินเทจค่ะ
และนี่นะคะก็เป็น must have for this month นะคะที่แพตตี้นำมาฝากกันจากแบรนด์ Von Dutch นั่นเองค่ะ ช่วงหน้านะคะหนุ่มๆ คนไหนค่ะที่ไม่อยากหลุดเทรนด์แล้วก็ชื่นชอบเสื้อผ้าในสไตล์ casual แล้วก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับช่วงของ Men Style ค่ะ ในช่วงของ Men Style ค่ะพี่จะพาคุณนะคะไปดูแบรนด์แฟชั่นสุดฮิตนะคะจากแบรนด์ Snap ค่ะ ที่เหมาะกับหนุ่มๆนะคะที่ชื่นชอบใส่เสื้อผ้าสบายๆในสไตล์ลำลองผ่าน silhouette ที่เรียบง่ายค่ะ อย่างเช่นเสื้อทีเชิ้ตนะคะคอกลม หรือว่าจะเป็นเสื้อคอโปโลสีสันสดใสนะคะกับลายสุดฮิตอย่าง Stripe นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นนะคะอยู่ที่ Material ค่ะ ที่สวมใส่สบายนั่นเอง
โดย Collection Menswear ของ Snap นั้นมีกลิ่นอาย sporty ที่ให้ความรู้สึก casual แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเนี้ยบ พอจะใส่ไป hang out กับกลุ่มเพื่อนต่อได้ ด้วย silhouette เสื้อผ้าแบบ High Street ค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะหนุ่มๆ คนไหนค่ะที่อยากจะได้สไตล์การ mix and match เพิ่มเติมแล้วก็แพตตี้ว่าเราไปอินกันต่อเลยกับช่วงของ Runway Inspiration ค่ะ ในช่วง Style for Kids ค่ะแพตตี้จะพาคุณนะคะไปดูแบรนด์เสื้อผ้าน้องใหม่ล่าสุดที่มาอยู่ที่โรบินสันค่ะ กับแบรนด์ Ichion Kids นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่านะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่มีความพิเศษอยู่ที่มีจำหน่ายเฉพาะที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเท่านั้น หรือเรียกได้ว่าเป็น exclusively at Robinson นั่นเองค่ะ
โดยจุดเด่นของแบรนด์ Ichion Kids นั้นจะเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เห็นได้จากการลงทุนสร้าง Professional Quality Testing Lab เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเสื้อผ้าที่เด็กๆสวมใส่นั้นมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยพิถีพิถันใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต จนได้รับ ไอ เอส โอ เก้าศู ศูนย์หนึ่ง สองพัน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นของ Ichion นั้น นอกจากจะมีสไตล์น่ารักสมวัยแล้ว ยังใส่สบาย ไม่ระคายเคืองผิวที่บอบบางของเด็กๆ อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งความหมายของคำว่า Ichion หมายถึงความบริสุทธิ์สดใส ความมีชีวิตชีวา และการแสดงออกถึงตัวตนของคนรุ่นใหม่ ซึ่งสื่อออกมาให้เห็นผ่านคอนเซปต์ของแบรนด์ในลุค Trendy Mix and Match Style ซึ่งออกแบบมาเพื่อเด็กอายุตั้งแต่ สองถึงสิบสอง ปีค่ะ โดยแบ่งเป็นคอลเลกชันนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ภายใต้การวางรูปแบบเดียวกัน คือ งานดีไซน์ที่ดูน่ารัก สดใสสมวัย บน Material และ Texture ที่เบาสบาย สวมใส่ได้ง่าย ภายใต้การออกแบบให้สามารถ Mix and Match ได้อย่างมีสีสันและหลากหลาย ให้เด็กๆ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ได้สนุกกับการแต่งตัวของลูกๆค่ะ
ดูเด็กๆเขา dress up กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยแพตตี้ว่าเราไปหากิจกรรมสนุกๆทำกันดีกว่ากับช่วงของ Idea in Style ค่ะ สำหรับ Idea in Style เดือนนี้ค่ะแพตตี้นะคะมีเครื่องทำวาฟเฟิลรุ่นใหม่ล่าสุดจากโรบินสันมาฝากคุณกันค่ะ เอาว่าใครนะคะที่อยากจะได้วาฟเฟิลร้อนๆนะคะหอมกรุ่นกับกาแฟแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
เครื่องทำวาฟเฟิลรุ่น อาร์ บี เอส Waffle New จาก Cuisinart นั้นมีความพิเศษแตกต่างจากรุ่นอื่นๆตรงที่เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่ชำนาญ และเจ้าของกิจการร้านชากาแฟหรือเบเกอรี่ที่ไม่ต้องการขั้นตอนที่ยุ่งยากค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะก็ต้องการวาฟเฟิลที่แสนอร่อย โดยเจ้าเครื่องรุ่นนี้เมื่อเครื่องร้อนได้ที่แล้ว ผู้ใช้จะมีเวลาใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์นานขึ้น นอกจากนั้นยังสามารถทำขนมครั้งละครึ่งพิมพ์ได้ ในขณะที่รุ่นเดิมๆต้องเทส่วนผสมลงกลางพิมพ์ เพื่อให้ส่วนผสมไหลลงจนเต็มพิมพ์ทั้งหมด ขนมจึงจะสุกเสมอกัน จึงเหมาะสำหรับวันที่เร่งรีบ และสาวๆที่กำลัง diet ไปจนถึงร้านกาแฟเล็กๆ ที่อยากได้วาฟเฟิลอร่อยๆ ทันใจในเวลาที่น้อยลงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับมือใหม่หัดทำขนมอย่างแพตตี้ที่อยากได้ขนมอร่อยๆไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆในงานปาร์ตี้เขาบอกเลยค่ะว่าเครื่องนี้เหมาะมาก ดูได้จากมือจับแบบพับเก็บได้ ภายใต้ดีไซน์โมเดิร์นบนตัวเครื่องสแตนเลสขัดเงาขนาดกระทัดรัดที่พกพาไปไหนมาไหนก็ง่ายค่ะ และยังช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บถาดรองรับเศษอาหารที่อาจล้นออกมาจากด้านในเครื่องทำให้ล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายและด้วยพิมพ์อบขนมที่มีความลึกพิเศษเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เราได้วาฟเฟิลเนื้อหนานุ่มหอมอร่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูสุดฮิตอย่างเบลเยียมวาฟเฟิลโดยพิมพ์ขนมที่หมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี้ จะช่วยให้วาฟเฟิลสุกโดยทั่วถึงกัน แถมยังใช้ได้ง่าย เพียงแค่สังเกตไฟแสดงการทำงานทั้งด้านบนและด้านล่างของตัวเครื่อง เพียงเท่านี้ก็ได้ขนมแสนอร่อยเป็นเมนูที่ทำเองได้ง่ายทันใจแล้วล่ะค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าเพียงแค่นี้เนี่ยคุณก็จะได้ขนมอร่อยๆทำง่ายๆทานเองที่บ้านแล้วล่ะค่ะ น่าเสียดายนะคะที่เวลาของแพตตี้และ Robinson Life Channel หมดลงแล้วละค่ะ แต่แพตตี้กะว่านะคะจะช็อปต่ออีกสักหน่อยเผื่อจะได้มีไอเดียสนุกๆ มาฝากคุณผู้ชมในเทปหน้าค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะแพตตี้จะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ติดตามกันให้ดีก็แล้วกันค่ะกับ Robinson Life Channel ที่ห้างสรรพสินค้า Robinson ทุกสาขา บ๊ายบายค่ะ